Predator.
สวัสดีครับ วันนี้พวกคุณก็ยังมาอยู่กับเกมฮอน
Let's get it on.
เอาไอสัตว์อวตารไม่ได้เปิด
Monkey King. Vindicator.
วันนี้เราอยู่ในโหมดวิดวอลนะฮะ
Silhouette.
ไม่ต้องกลัวฮะ ไม่ต้องกลัว เพราะบิดแบกเอง โหลโหลโหลจะเป็นฮีโร่ที่เร็วที่สุดในโลก อะไรเฮียซื้อรองเท้าเงินหมดแล้วเหรอ มันจะเป็นฮีโร่ที่เร็วที่สุดในโลกนะฮะ ด้วยการ วิ่งให้เร็วที่สุดในโลก ความเร็วของเราต้องติดสปีดมุด อะไรนะวับ เปิดประตูวับได้ มาฮะวันนี้จะมาจัดความเร็วในการวิ่งให้ดู นี่คือโหมดวิดวอลนะ สามทางยังไม่อยากเล่น เพราะว่าไม่มีคน ตอนนี้เมื่อกี้ได้เปิดไปแล้วเป็นนักพากย์แล้วฮะตอนนี้ ตายไปหนึ่งตัวนะฮะ วิ่งนะครับแล้วเราได้เปรียบเพราะเราจะได้วิ่งเร็ว <laughs> เกมนี้กูคงไม่รอด <laughs> ไปด้วย อย่าให้มาสตาร์นะ สวย เออ โอ้ย เราใส่เพื่อไม่ได้นะ ว่า skill เราเต็มอยู่ ไม่โดนหรอกครับ ผมอะหลบหลีกลูกกระสุนได้ ผมมองเห็นอนาคต ตอนนี้หอยของเราเปิดเข้าไปแล้ว โดนสัตว์พีเดกระโดดโยกไปไม่ได้นะฮะ นึกว่านักพากย์ <laughs> ตอนนี้ทีมของเรากำลังเสียเปรียบอย่างหมักนาฮะ นี่เราจะวิ่งเก็บรูนะ ปึ๊บแล้วกลับมา ไม่ได้ครับ ไม่เริ่ม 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 แพ้คือแพ้ แพ้คือพระ ชนะคือมาร เอาไม่ใช่ <laughs> ไอ้สัตว์กูนึกว่าแพ้เป็นหมาไอ้สัตว์ <laughs> ยังไงครับ เทพเจ้าลิงกับเทพเจ้าหอย <laughs> แต่ผมจะออกประตูข้ามมิติมา อันติใส่มัน มันคือคอมโบ มังกี้ไปเพื่อน ความเร็วสูง เราไม่ใช่ตัวเปิดนะเราไม่ต้องรีบร้อน <laughs> เราเป็นตัวลาด จะลาดได้หรือเปล่าไม่รู้อีกเรื่องหนึ่ง ไอ้แม่ง จอแม่งบัง พวกพุ่งไปรถ ใน อาร์ วี มีอย่างเงี้ยวะ สตันแล้ว มังกี้โดนครับ ตอนนี้มังกี้โดนแน่ๆมังกี้โดนแน่ๆนินจาครับ นินจาสวย ไปครับวิ่งหนี แล้วก็วิ่งกลับไปตีครับ เก็บเลือดนี้หน่อย สโลไป เฮ้ย โดนผมโดนแล้ว ผมโดนแล้ว ผมโดนแล้ว โอ้โห สตาร์ผมมันไม่แรงนะ อ้าว นินจามา แล้วไปครับ ตัวจริงอยู่นี่ ตาย หลบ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 ครับ หลบ เนี่ย บอกแล้วมันสู้ความเร็วสูงของเราไม่ได้นะฮะ เพราะเราวิ่งเร็วมาก มันจะสู้ความเร็วของเราไม่ได้นะฮะ
แบ็คมิดไปไหนวะ
แบ็คมิดอยากออกมั้ง อยากออก อยาก อยากออก อยากออกมากๆเลย บินไปดิ บอกนะครับ คนช้ามักไม่ได้เล่น เพราะว่านี่มันมีบอล สี่คนก็ได้ แต่ชนะเปล่าไม่รู้นะฮะ เก็บทำไมอ่ะ โอ้ หายเอ้ย ถ้าน้องไม่เก็บพี่ก็ให้ค่าต่อแล้ว พอดีพี่ไม่ได้ใจอ่ะนะ อ้าวช็อตกูได้ เดี๋ยวจะได้รู้อำนาจมืดแห่งบิด มึงบิดกูเหรอ มึงบิดกูเหรอ ไปแล้ว เดี๋ยวอันตีนะ ทันเดอร์อันตีแน่ๆเลยว่ะ แอบตายเนี่ย มันน่ารอดแล้วผม นี่ไง ไม่ได้ เราอย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวมันเพื่อน อย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวอำนาจมัน อ้าวเฮียกูโน้ล็อกมันไอสัตว์ เราจะไม่กลัวใครทั้งนั้น มาดิ สวยคอมโบมาเพื่อน สวย เฮ้ย เอากดไป ตัวปลอม ขึ้นคาถาฟ้าชิ้นแรกเลยนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เราอันติได้รุนแรงมาก เฮ้ยหรือว่าออก บี เค ก่อนดีกว่า บี เค ครับไม่เอาไม่เอาคาถาฟ้าไม่เอากอเวทไม่เอา เอา บี เค แหละ เราจะออกบิงเป็นชิ้นแรกเลยนะ คนน่าจะรู้ว่าบิงคืออะไร ลิงรีบไปช่วยเพื่อนเร็ว ลิงมันวิ่งเร็วอยู่แล้วไง ไอ้ซาด เอาโบมา สวย สวย สวยเพื่อนสวยกูตายก่อนมึงแน่เพราะกูไม่ถึง ไม่ตายหรอก โอ้ยากบอกแล้วมันหลุดความเร็ววิ่งเร็วของผมไม่ได้หรอก เฮ้ยมันเห็นผมได้ไงวะ โอ้โหผมอุ้มฝากเข้ามาในป่า ไม่เป็นไรครับบิดวอลตายไม่ผิดฮะ แต่ผิดพลาดที่เราจะไม่บวก
Hot streak.
โอ้โหเยอะมา
What a
เออแม่ง
double tap.
ผิดที่เป็นบิดนี่แหละ <laughs> เราจะได้ บี เค แล้วไม่กลับบ้านนะไม่ต้องกลับหรอกชีวิตเนี้ย ขอมอบให้ขอความตายอย่างเดียว ตันไปหนึ่งทีผ่าไปหนึ่งรอบ มันไม่กล้าผ่าหรอกครับตัวเดียวมันไม่ผ่าหรอก แต่ถ้ามันผ่าก็สวยไป แต่เลยเกมมันสู้ผมได้หรอกผมหลอกเลย แมวดาบทอง ถ้าเราชนะได้เราจะได้ ยอดเลย ยังไงเราอาจจะไม่ชนะหรอกเพราะเราสี่ห้า ก็ไปครับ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  ไปครับไปครับ แต่ไม่อันติอ๋อไม่มี
Is it too hot for you?
โอ้โหจริงจังเกิน พิดวอลนะเนี่ย ดูแม่งกดตัวมากงกงเลย น่าจะไม่หวั่นแค่แค่วิดวอล อย่าไปกลัวมันเพื่อน ยิงจังเลย วิ่งตามเร็วสูง
Ultimate Warrior. Legendary. Double tap.
Oh.
เฮ้ยพวกนายรีบไปไหนแล้ววะไม่ใช่วิดวอลเว้ย
Double damage.
อ้าวมาจากไหนวะเนี่ย
Kinky.
อำนาจมืดเหรอมึงอะ แต่ได้เก่งนะนินจาเก่งไอ้ลุม แต่เจอกัน ข้าเป็นแมวผู้รักความสงบโหแม่งกระดาฟ้า
Serial Ultimate Warrior. Double tap. Hat trick. Quad kill.
ไม่นะ
None survive.
เราจะแพ้ไม่ได้ สงครามนี้มันตัดสินด้วยชีวิตของแมวเลย ไม่รู้จักทอมแอนเจอรี่ซะแล้ว กลัวทอม นี่ก็รู้จักทอม นี่อย่าวิ่งตันนั่งไงสัตว์กลัวอ่ะ เออเร็วมาก น่ากลัวนะ
Domination. Mm, I like it.
โอ้โห
Someone likes to get spanked.
เกินไปเปล่า เฮ้ย พวกนายอย่าเพิ่งโหวตดิวะ ทำไมอ่ะ อ้าวทำไมอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่กด เหมือนมึงเก่งอะนินจาไอ้เหี้ย โอ้โห เกินไป <laughs> เราจะไม่ไหวกับมันแล้วนะ เพราะมันเกินไป นี่ไงหรอพลังแห่งบิด
Invisibility.
ไอ้สาวน่ารักเกินไป
Onslaught. Nemesis.
หาไม่เจอหรอก
Don't stop now!
อ้อ โอ้ดูมันออกครับมันออกโนสโตนคันเดอร์มันออกโนสโตนเอ็งกลัวแพ้เหรอวะ <laughs> <laughs> ไม่นะ
Double D's.
มันตีสามทีแตกอะ
What you gonna do about it?
ไม่นะ มันทำพลังของข้าเสื่อมไป ต้องใช้พี่คงจะเล่นวิดวอลไม่ได้ ไปกันดีกว่า กดกบไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
You just got
เพราะว่าเกมนี้จะมีแค่เกมเดียว
double D's. What you gonna do about it?
กูก็กดให้ใคร กูกดให้แม่งละคนไอ้เหี้ยโกงกูอ่ะ มึงเอายังไงอ่ะ กูไหวนะหนึ่งหนึ่งอ่ะ เข้ามาดิ เข้ามาดิ ไม่ลองเหรอ
We go down with the ship.
อ่อน หนึ่งหนึ่งยังไม่ไหวเลยเดินหนี
Our hellborn victory!
จาก